สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับพบกันวันนี้ วันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิบหกนาฬิกาครับ ชาวนาที่ยังไม่ได้เงินไร่ละพันนะครับแก้ไขยังไง โอนมาแล้วสี่วันนะครับสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า นะครับก็เหลือการโอนอีกวันเดียวก็คือ ในวันพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พรุ่งนี้จะเป็นพี่น้องชาวนาภาคตะวันตกและภาคใต้จะได้รับเงินไร่ละพันกันครับ อย่างไรก็ตามในสี่วันที่ผ่านมาที่มีการโอน ก็ยังมีชาวนาไม่ได้เงินไร่ละพัน อันนี้จะแก้ไขยังไงก็เป็นข้อมูลข่าวที่เรารวบรวมมาจากสื่อต่างๆเขารายงานข่าว ที่เขาไปสอบถามธนาคารธกสมาครับผู้สื่อข่าว ฟังรายละเอียดครับแก้ไขยังไง ธกสแจ้งสาเหตุเกษตรกรชาวนาไทยทำไมยังไม่ได้รับเงินโอนไร่ละพันมีปัญหาดังนี้ครับ ปัญหาที่หนึ่งครับ ปัญหาการขึ้นทะเบียนเกษตรกรอาจยังไม่สมบูรณ์ นะครับ อันนี้เป็นสองปัญหานะครับในข้อเดียวกันขึ้นทะเบียนเกษตรกรอาจยังไม่สมบูรณ์ประเด็นที่หนึ่งก็ยังไม่ได้เงินนะครับ หรือ ข้อมูลเกษตรกรยังไม่ส่งมาที่ธกสหมายถึงอาจจะ ข้อมูลสมบูรณ์แล้วแต่กรมส่งเสริมการเกษตรยังไม่ได้ส่งมาที่ธนาคารธกส นะครับสำนักงานใหญ่ที่กรุงเทพนะครับ กรณีข้อมูลเกษตรกรยังไม่ได้ส่งมาที่ธกสนั้นอันนี้ต้องรอจะมีการโอน ไปเรื่อยๆนะครับตามที่กรมส่งเสริมการเกษตรส่งข้อมูลมายังธกสเสร็จแล้วธกสเขาจะโอนให้เรื่อยๆจะมีการโอนทุกเดือนจนกว่าเกษตรกรชาวนาที่ลงทะเบียนปลูกข้าวได้เงินครบทุกรายอันนี้กรณีข้อมูลยังไม่ถูกส่งมาที่ธกสนะครับรอโอนรอบต่อไปนะครับ แต่กรณีการขึ้นทะเบียนเกษตรกรไม่สมบูรณ์ อาจจะต้องมีการแก้ไขอันนี้ ให้ติดต่อแก้ไขข้อมูลการขึ้นทะเบียนเกษตรกรได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอนะครับ นี่คือปัญหาที่หนึ่งนะครับ ปัญหาที่สองครับ สาเหตุที่ไม่ได้เงินโอนไร่ละพัน เกิดจากข้อมูลเกษตรกร ข้อมูลลงทะเบียนเกษตรกรนะครับไม่ตรงกับข้อมูลบัญชีเงินฝากก็คือชื่อ ผู้ลงทะเบียนเกษตรกรปลูกข้าวนั่นแหละ ชื่อนามสกุล ไม่ตรงกับ ชื่อบัญชี นามสกุลเจ้าของบัญชีเงินฝากตัวนี้หมายถึง ชื่อนามสกุลชื่อเดียวกันแต่ เวลาไปพิมพ์ ที่ทะเบียนเกษตรกรเนี่ย เขียนหรือว่าพิมพ์อีกแบบหนึ่ง ที่บัญชีธกสเนี่ยเขียนหรือพิมพ์อีกแบบหนึ่งชื่อนะครับนามสกุลก็เช่นเดียวกัน ถ้าตัวสะกดการรันต่างๆไม่ตรงกันมันจะโอนเงินไม่ได้ อันนี้วิธีแก้ไขครับ แก้ไขได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอหรือธกส สาขาที่ท่านเปิดบัญชีนะครับ ตรงไหนไม่ถูกตามทะเบียนบ้านไปแก้ตรงนั้นนะครับ ยกตัวอย่าง ถ้าลงทะเบียนเกษตรกรที่สำนักงานเกษตรอำเภอนะครับ กับบัญชีธกสเราเอา เราทะเบียนบ้านมากางดูเลย ถ้าชื่อบัญชีธกสกับนามสกุลที่เราเปิดบัญชีธกส ชื่อนามชื่อนามสกุลเขียนเหมือนกันกับทะเบียนบ้านเป๊ะก็แสดงว่าบัญชีธนาคารถูกต้องกับทะเบียนบ้าน เพราะฉะนั้นก็ต้องไปแก้ที่ สำนักงานเกษตรอำเภอนำทะเบียนเกษตรกรเล่มเขียวไปด้วยให้สำนักงานเกษตรอำเภอแก้ชื่อนามสกุล ให้เป็นเหมือนกันกับทะเบียนบ้านและก็ให้เป็นเหมือนกันกับธกสนะครับ อีกกรณี ถ้า ในทะเบียนเกษตรกร เล่มเขียวครับ ชื่อนามสกุลเหมือนกันเป๊ะกับทะเบียนบ้าน กับบัตรประชาชนของเราทำนองนี้ครับแต่ที่บัญชีธกสมันไม่เหมือน อาจจะ ตัวสะกดการันบางตัวมันตกไปมันไม่เหมือนกัน ถ้าที่ธกสไม่เหมือนกับบัตรประชาชนไม่เหมือนทะเบียนบ้านและไม่เหมือนทะเบียนเกษตรกรก็ไปติดต่อที่ธนาคารธกสให้ธนาคารธกสแก้ไขบัญชีให้ชื่อบัญชีเหมือนกับ บัตรประชาชนเหมือนกับทะเบียนบ้านเหมือนกับทะเบียนเกษตรกรนะครับ นี่วิธีแก้ต่อไปก็จะได้รับโอนงวดถัดไปนะครับ ต่อไปครับปัญหาต่อไปครับ บัญชีรับโอนถูกต้องก็คือ ตามทะเบียนเกษตรกรชื่อนามสกุลก็เหมือนกันกับบัญชีธนาคารที่เปิดบัญชีถูกต้อง แต่บัญชีรับโอนนั้นปรากฏว่าบัญชีโดนปิดไปแล้วทำนองนี้ บัญชีไม่เคลื่อนไหว หรือติดอายัดนะครับประเด็นนี้ให้ไปติดต่อที่ธกสครับ เปิดบัญชีใหม่ ในกรณีบัญชีโดนปิดไปก็ให้เปิดบัญชีใหม่โดยชื่อบัญชีนามสกุลเจ้าของบัญชีนี่ให้เหมือนกันกับ ทะเบียนเกษตรกรนะครับในกรณีบัญชีโดนปิดไปแล้วให้ไปเปิดบัญชีใหม่ในกรณีบัญชีไม่เคลื่อนไหว เพราะว่าไม่ได้ติดต่อธนาคารนานไม่ฝากไม่ถอนเป็นปีทำนองนี้ ทีนี้มีบัญชีอยู่แต่มันไม่เคลื่อนไหวก็ไปติดต่อธนาคารธกสเพื่อให้เขาแก้ไขให้มันเคลื่อนไหว นะครับ หรือบัญชีติดอายัดก็ติดต่อขอแก้ไขอายัดประมาณนี้ นะครับก็จะ สามารถได้รับโอนในงวดถัดไปนะครับ ยังมีอีกเรื่องที่ไม่มีในสื่อต่างๆลงข่าว ปัญหาอีกปัญหาก็คือที่ไม่ไม่เจอในสื่อต่างๆลงข่าว ก็คือมีเกษตรกรชาวนาเนี่ยคอมเมนต์มาถามเหมือนกันว่า ลงทะเบียนไปสิบห้าไร่ทำนองนี้ แทนที่จะได้ สิบไร่ หนึ่งหมื่น บาททำนองนี้แต่ได้มา เจ็ดพัน ได้ไป แปดพัน ได้ หกพันห้าร้อย อะไรก็ว่ากันไปนะครับ บางคนบอกลงทะเบียนสิบไร่แต่ได้ แปดพันสามร้อย อะไรทำนองนี้แต่มันมันทำไมไม่ได้หมื่นทำนองนี้ ปัญหานี้นะครับ ให้พี่น้องชาวนาที่ได้รับเงินแล้วนะครับ คือได้เงินไม่ครบ ให้ถือทะเบียนเกษตรกรนะครับ ไปติดต่อสอบถามที่สำนักงานเกษตรอำเภอ เขาจะตรวจสอบข้อมูลการลงทะเบียนให้ ถ้าปรากฏว่าลงทะเบียนครบ ผ่านทั้งสิบไร่จริงๆแต่ได้รับการโอนเงิน แปดพันสามร้อย อย่างอย่างนี้ หรือบางคนได้รับเงินโอนเงิน หกพันห้าร้อย อย่างนี้ คือ หกพันห้าร้อย มันก็แปลกมาก คือมันแทนที่จะเป็น หกพัน คือ คือมันไม่น่าจะมี แปดพันสามร้อย หกพันห้าร้อย อะไรทำนองนี้ เพราะมันไร่ละพันน่ะมันไม่น่าจะมีห้าร้อยนะ ไม่ไม่น่าจะมีเศษห้าร้อย หรือ หกพันห้าร้อย อย่างนี้ไม่ไม่น่าจะมีห้าร้อย แปดพันสามร้อย ไม่น่าจะมีอ่าสาม แทนที่จะเป็น ลงทะเบียนไปสิบไร่แล้วได้แปดไร่ได้ แปดพัน ตรงๆอย่างนี้ หรือลงทะเบียนไปสิบไร่ได้ หกพัน ได้หกไร่ หกพัน อย่างนี้ ก็เป็นเรื่องแปลกประหลาดนะที่มีคนได้ แปดพันห้าร้อย ได้ไป แปดพันสามร้อย ได้ หกพันห้าร้อย ประมาณนี้ เอาละครับปัญหาก็คือได้เงินไม่ครบนั่นแหละ ถือทะเบียนเกษตรกร ไปติดต่อสำนักงานเกษตรอำเภอนะครับเพื่อเขาตรวจสอบผลการลงทะเบียนให้นะ แล้วถ้าหากว่าได้เงินไม่ครบจริงๆเขาจะมีการแก้ไขให้ก็จะมีการ รับรองสำเนาถูกต้องให้เขาจะปริ้น ปริ้นทะเบียนเกษตรกรออกมาว่าผลการลงทะเบียนเกษตรกรถูกต้องครบถ้วนนะ เสร็จแล้วเขาก็จะ ส่งไปกรม ส่งเสริมการเกษตรให้ถูกต้องอีกครั้ง จากนั้น พี่น้องชาวนาก็ เอาเอกสารที่เขาปริ้นออกมาจากระบบ แล้ว เจ้าที่ทางเกษตรอำเภอรับรองลงนามรับรองให้ว่าลงทะเบียนสิบไร่แต่ได้เงินไป แปดพันสามร้อย ทำนองนี้บางคนได้ หกพันห้าร้อย ทำนองนี้ ก็ถ่ายทั้งหน้าทะเบียนถ้าหน้าบัญชีธกสที่ได้รับเงินไม่ครบ ถ่ายทะเบียนเกษตรกรที่สำนักงานเกษตรอำเภอตรวจสอบแล้วว่าถูกต้องลงทะเบียน สิบไร่ได้มากสมควรจะได้หมื่นทำนองนี้ก็เอกสารทั้งหมดที่ลงนามสำเนาถูกต้อง บัญชีธนาคารที่ลงนามสำเนาถูกต้องเองนะครับถ่ายหน้าบัญชีที่จะรับโอน แล้วก็ส่วนระบบที่ธกสสำนักงานเกษตรอำเภอ ตรวจสอบและพิมพ์ออกมาให้นั้นสำนักงานเกษตรอำเภอเขาจะรับรองว่า ลงทะเบียน สิบไร่หรือเกินกว่าสิบไร่สมควรได้หมื่น เขาก็จะรับรองสำเนาเอกสารให้ก็เอาเอกสารเหล่านั้น และ สำเนาหน้าบัญชีที่จะรับโอนไปแจ้งธนาคารธกสสาขานะครับเขาก็จะมีการรายงานไปยัง ธกสสำนักงานใหญ่กันต่อไป ก็จะได้รับโอน จำนวนที่เหลือในงวดต่อๆไป ก็ลองทำดูนะครับมีปัญหาอะไรก็ลองทำดูครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ